กำลังจะไปออกกำลังกายค่ะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก่อนออกกำลังกายนั่นแหละคะก็คือตัวนี้ค่ะ Number One Coffee กล่องนี้นะคะ เขาชงง่ายค่ะ แม้แต่น้ำอุณหภูมิปกติก็ยังละลายเลยค่ะ หอมมาก เป็นกาแฟที่อร่อยค่ะ กินแล้วไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยนะคะ ตัวนี้เอชอบดื่มก่อนออกกำลังกาย เพราะว่าเขาจะช่วยให้เผาผลาญได้เยอะขึ้นนะคะ มากขึ้น เพราะว่าวัย 30 อัพแล้วนะคะ ระบบเผาผลาญก็ไม่ค่อยดีค่ะ แต่มีตัวช่วยดีๆแบบนี้บอกเลยค่ะ หุ่นแบบนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ อร่อยฟินเวอร์ค่ะ ที่สำคัญค่ะ แก้วนี้แคลต่ำมาก ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP และก็มีอย.ถูกต้องด้วยนะคะ แก้วนี้นอกจากความอร่อยของกาแฟแล้ว ช่วยเร่งการเผาผลาญทำให้ผิวพรรณสดใส ไม่โทรมและยังช่วยคุมหิวได้ดีด้วยค่ะ เหมาะกับคนที่กินจุกจิกกินทั้งวันหรือว่าชอบกินเยอะๆนะคะได้ทั้งสุขภาพดีได้ทั้งผิวพรรณสดใสนะคะ ตัวนี้ยังช่วยขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในลำไส้ด้วยล่ะค่ะ กล่องนี้นะคะ มั่นใจได้เลยทานแล้วปลอดภัยไม่โยโย่แน่นอน แต่บางคนที่ดูอยู่นะคะ เคยกินกาแฟแล้วใจสั่น เอบอกกันเลยว่าตัวนี้กินแล้วใจไม่สั่นด้วยนะคะ ที่สำคัญ 1 ซองเนี่ยให้พลังงานแค่ 60 แคลเองค่ะ ใจไม่สั่นหลับได้ปกติ กล่องเดียวดีท็อกซ์คุมหิว ผิวดี แถมไม่มีคอเลสเตอรอล วันนี้เอมีวิธีกิน Number One Coffee ยังไง ให้ได้ผลมาฝากกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ให้กินวันละ 2 ซองนะ กินตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะคะ กินตัวนี้บอกเลยว่าถ่ายแน่นอน ไม่ถ่ายเนี่ยนะคะ เรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนทุกบาทด้วยละค่ะสำหรับใครที่อยากสุขภาพดีหุ่นดีนะคะ แล้วก็ผิวดีต้องลองสั่งไปทานกันดูนะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ด้วยนะคะ 1 กล่องเนี่ย 10 ซองแค่ 290 บาทนะคะ ตอนนี้ถ้าซื้อ 3 กล่องเหลือแค่ 810 บาทนะคะ ส่งฟรีสำหรับใครอยากสั่งซื้อนะ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าจะทัก inbox เข้ามาก็ได้นะคะ รีบสั่งกันนะก่อนโปรจะหมดค่ะ